การ์ตูนบีบีเรื่อง ABC ด้วยการ์ตูนและเพลง หนูแอนร้องไห้เดี๋ยวโดนพี่โจด่า หนูแอนไม่อยากเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ไม่ชอบก็ต้องเรียน หนูแอนร้องไห้ไม่ชอบภาษาอังกฤษเดี๋ยวโดนพี่โจตีเอา มาแล้ว ABC ด้วยการ์ตูนและเพลง Next ABC ด้วยการ์ตูนและเพลง สำหรับพี่โจ หนูแอน บีบี สองหนุ่มหนึ่งสาวต่างหาก สนุกกับเพลง ABC Alphabet
สนุกกับเพลง
สนุกกับเพลง สามีตีตราทำร้ายปุกก้าหมวยซ่าจอมซน หนูแอนชอบแอปเปิลมากๆ
ก็จริงนะสิ ว่าแต่ หนูแอนน่ะชอบนี่ไหมล่ะ
หืม แอปเปิลเหรอ ชอบสิ อืม อืม
หนูแอนชอบแอปเปิลมากๆอร่อยจังเลย
อร่อยจัง
หนูแอนคงชอบกินแอปเปิลจริงๆด้วยนะ
หนูแอนเป็นหมวยเส้งบีบีเป็นอาตอน
แล้ว รู้ไหมแอปเปิลในภาษาอังกฤษน่ะ
แอปเปิลภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
เอ๊ะ
เอ๊ะ
บี
บีบี
บอกแล้ว
บอกแล้วไงว่าหนูแอนไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษเดี๋ยวตอนพี่โตจัดการหนูแอน
แต่แอปเปิลเนี่ยนะ เป็นคำมาจากภาษาอังกฤษนะ
Apple
จริงๆเหรอ
A P P L E Apple
จริงนะสิ แล้วทีวีที่หนูแอนชอบดู หรือวิดีโอเกมที่หนูแอนชอบเล่น
แปลว่าแอปเปิล
ก็เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะรู้ไหม
มหัศจรรย์มากๆเด็ก
จริงเหรอ
ยังมีอีกนะ
ๆเด็กนั้นเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
หนูแอนลองนึกดูสิว่ามีอะไรอีกที่หนูแอนชอบและมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษน่ะ
เด็กๆรักภาษาอังกฤษมากๆ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
บีบีไอเคนโก้หนูแอนหน้าจิงโจ้
อ้าว ก็หนูแอนส่งตัวเอ็มลงมาแล้วนี่ บีบีไม่ได้รับไว้เหรอ
เอ๊ะ แล้วตัวเอ็มมันหายไปไหนนะ
หยุดสามีตีตราเด็กเบบี
นั่นน่ะสิ
หนูแอนร้องไห้เดี๋ยวโดนพี่โจดาว สามีตีตรา ใครแกล้งฉันทำอะไรทำอะไรทำอะไร นายทำอะไรวันนี้มันเดียวว้าวไข่เจียวปอบไข่ไก่เสียวหน้า
ไม่เอานะ
ไม่ต้องเลมอนเป็นเดต้า
ทำเป็นเด็กขี้ยาไปได้ไม่น่ารักเลย
เอาซ่ามันดีไข่ไข่เจียวปูปู ไลล่า ไข่ดาวมาทอด ปันปันสีวันสีเบบี้สุกับกันทำอากาศมันที่เกมเด็กเบบีร้องไห้เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
อ้าว หนูแอ น ร้องไห้ทำไมกันล่ะ
น้องเบบี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊ะน้องเบบี้ไม่อยากกินผักโป๊ะทำไมถ่ายไม่ออกแล้ว
พี่ โจบังคับหนู
อ้าว
จ๊ะไลล่าแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังฮือ
ไหนเป็นไงล่ะ พี่จะช่วยสอนภาษาอังกฤษให้แท้ๆนะ
แต่หนูไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษนี่
แพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดไลล่า
ไม่ชอบก็ต้องเรียน
ไลล่าเป็นเวฟ
ไม่เอาหนูไม่เรียน
โป๊กกับไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนบีเอกับเวฟเปียบ
เงียบเงียบซะ
โป๊กกับไลล่าไม่น่ารักเลยมีบีเอนี่เวฟ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียนนะ อ้าวบีบีตามใจหนูแอนแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ
ได้ยินเสียงหนูแอนร้องไห้เดี๋ยวโดนพี่โจตี
นิสัยเสียหมดนะ
นิสัยเสีย
เอานะเดี๋ยวบีบีจัดการเองนะ
ธนาเดี๋ยวบีบีจัดการยังนะ
อืม
ไม่เอาแล้วไม่ยุ่งด้วยแล้วไปดีกว่า
ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งด้วยแล้วไปดีกว่าอืม
จริงๆเหรอ
เด็กๆเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
บีบีหนูไม่ต้องถูกบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษแล้วจริงๆนะ
อืมก็จริงนะสิ อืมว่าแต่หนูแอนน่ะชอบนี่ไหมล่ะ
กล่องแสนกล บีบีเปิดกล่องตุ๊กตาตัวตลก
ดูสิ
ก็ได้ก็ได้
หาไม่เจอ
ลองดูกล่องโอ๊ตอีกทีก็แล้วกัน
หนูแอนกำลังงอนบีบี อันนี้ก็ไม่เห็นนี่มีอะไรล่ะ หนูแอนหน้าจิงโจ้
นี่ก็ไม่เห็นมีอะไร
บีบีไอเคนโก้
อ่ะ เอาอีกแล้วไม่เอาแล้วบีบีแกล้งหนูแอนนี่นาไม่เล่นด้วยแล้ว
หนูแอนงอนบีบีสุดฉันเกลียดบีบีที่สุดในโลก
ยัง หนูแอนยังเปิดไม่หมดเหลือกล่องทีอีกกล่องนึง ของต้องอยู่ในกล่องนี้แน่ๆเลยลองเปิดดูสิ
ไม่อะหนูแอนไม่เปิดแล้ว
หนูแอนชอบค่ะนี่ปูจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้อีเดอะพิง
นะ ลองเปิดดูเถอะนะ
ไม่
ชูส
อะถ้าบีบีอยากเปิดก็เปิดเองสิ
ปูจ๋าดีใจมากหน้าตาเหมือนวิภาระสิงห์อาจเปียก
ไม่เชื่อก็ตามใจนะ
อยากเป็นนักร้องเป็นนายวันที่โอ้มีนี่แค่สอง
มา บีบีเปิดให้ดูก็ได้
อันนี้ก็คนเดียวคนดังนั้นอยู่นี่ก็อะไรนี่ได้ว่าไงอย่าไปแอบคีตัวสีส้มถูกแล้ว
อ๋อที่แท้บีบีจะแกล้งหนูแอนนี่เองแต่กลับโดนตัวเอง
เซอร์ไพรส์ ประหลาดใจกับการเล่นบีบีเปิดกล่องตุ๊กตาตัวตลกตุ๊กตาปลาแมงโผล่หน้าบีบีกลัวตุ๊กตาตัวตลกที่สุดในโลก ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยเหมือนอาตอน
ผู้พิชิตมงกุฎ
บีบีหน้าไอเคนโก้ บีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสามเหมือนกับเวฟกับไมเซนกับอาซอนเปียก
ไม่เชื่อก็ตามใจนะ มา บีบีเปิดให้ดูก็ได้
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
ช่วยด้วย
พี่ติว่ากับสุพิชยากำลังเล่นสไลเดอร์
อ๋อที่แท้บีบีจะแกล้งหนูแอนนี่เองแต่กลับโดนตัวเอง
เซอร์ไพรส์ บีบีเปิดกล่องตุ๊กตาตัวตลก แต่ฉันประหลาดใจ โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
ผู้พิชิตมงกุฎ เอาแล้วนะ
สามีติตรา ใครก็ฉันทำอะไร ออกมา You lose right again นาดาลวิสเอาเขาที่มาทำยับ ไล่ละ
อืม
บุงกา
น่า
เวฟ
เป็นเด็กขี้แยไปได้ไม่น่ารักเลย
โบ การูเป็นบีเอ็มเบบีร้องไห้เดี๋ยวต้องมาพี่ตีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักแพรวาไม่กินผัก
อ้าวหนูแอ
ปันปันเป็นโบกะและล่าฝันเห็นดีเจเบบี้บอริสนอนหลับไม่น่ารักเหมือนไว้กับเหมือนแซงกับตอน
น ร้องไห้ทำไมกันน่ะ
พี่โจ
เปียบ
พี่โจบังคับหนู
และล่าบังคับโป๊บเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
อ้าว ไหนเป็นงั้นล่ะ พี่จะช่วยสอนภาษาอังกฤษให้แท้ๆนะ
โป๊บ กลัวนะวะ เป็นสุกิซะจ๋าวไลล่าแตงโมจินตรารัตภูเสรี
แต่หนูไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษนี่ ไม่ชอบก็ต้องเรียน
โป๊บเสียงมาสุกิซะจ๋าวไลล่าเสียงมารัตภูเสรี
อ๋ออ๋อ
โป๊บกับไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ
อ๋ออ๋ออ๋อ เงียบเงียบซะไม่ชอบก็ไม่ต้องเรียนนะ
ได้ยินเสียงหนูแอนร้องไห้เดี๋ยวโดนพี่โจดาวมันธนพรตีชนะพาอย่างแรง
อ้าวบีบี ตามใจหนูแอนแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย นิสัยเสียหมดนะ
แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง
นะ เดี๋ยวบีบีจัดการเองนะ
แคนดี้ฟาดเอ็มอย่างแรง
ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งด้วยแล้วไปดีกว่า
ขอเอาวาไรตี้วิดีโอ โจโจ้หนูแอนบีบีสามสาว กอไก่ด้วยการ์ตูนและเพลงมาแล้ว ป๊บ น้องเป็ดอินดี้ลาล่าแพรวาก็เอาวีซีดีสกอล่า หนูอยากได้วีซีดีสกอล่านี่ง่ายมากตอนเด็กชอบดูมากเจอแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ อยากได้วีซีดีสกอล่า ฟิลิสของสกอล่า42บวก2เท่ากับ44บริษัทไลบรารีจำกัดเท่ากับบริษัทสกอล่าจำกัด
ตัวหนังสือทั้ง 44 ตัว ก็อยู่รวมกันโดยไม่แยกออกเป็นส่วนๆอีก
พยัญชนะแสนซน
และมันทั้งหมดก็คือ
อักษรแสนซน
พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว เอาล่ะ ในเมื่อตัวพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวต่างมาอยู่รวมกันอย่างมีความสุขแล้ว เรามาช่วยกันเอาพยัญชนะทั้ง 4 กล่องเนี้ยนะ มารวมอยู่ในกล่องเดียวกันดีกว่านะบีบี
พี่โจกับบีบีไปขึ้นสำเภา
ดีดีดีมาช่วยกันมา
ปลาตัวใหญ่บะเริ่มเทิ่มเลยปลาตัวยักษ์บะเริ่มเทิ่มเลย บีบีกลัวปลายักษ์ที่สุดในโลก กลับมาจับเป็นบีบีปัดกล่าวตุ๊กตาตัวตลกใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกัดต่ออย่างอันตราย ปรากฏตัว
โอ้โห
โอ้โห บีบี
บีทำให้เรือมันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย
เรือลำใหญ่ขึ้นกว่านี้
ใครว่าล่ะ เราสองคน
เราสองคน
ตัวเล็กลงต่างหาก
ตัวเล็กลงต่างหากล่ะ เกิดอะไรขึ้นปลาใหญ่มาแล้ว ทำแบบนี้เหมือนกับคุณครูมัตสึสกะตกอยู่ในอันตราย
บีบีทำให้เรือมันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยใครว่าล่ะ
พี่โจกับบีบีไปขึ้นสำเภา
เราสองคนตัวเล็กลงต่าง
ได้ยินเสียงบีบีใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะตกอยู่ในอันตราย เกิดอะไรขึ้นล่ะ
ว้า ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะตกอยู่ในอันตรายปลาตัวใหญ่บาร่ำท่านบีบีกลัวปลาที่สุดในโลก ตกใจแทบแย่แล้วล่ะ
ตกใจหมดเลย
โอ้ยตกใจแทบแย่สมน้ำหน้า
ว่ายน้ำมาใกล้ๆมาให้ซุ่มให้เสียง
ปลาตัวใหญ่ใกล้ๆบีบี
ก็มันอยากเห็นบีบีใกล้ๆบ้านนี่นะ
อยากเห็นบีบีอยู่ใกล้บ้านข้างล่าง
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าตกใจแทบแย่แล้วล่ะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะต่อยอันตราย
ว่ายเรือ สนุกแล้วสิ มาเล่นต่อดีกว่านะ
โป๊กกันแล้วล่ะไม่น่าเพียบเพียบ
มาเล่นกันต่อก็ได้ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่ายังเหลือตัวอะไรในกล่องอีกบ้าง
ตามหากอไก่ พี่โจเป็นกุไหน กอไก่แสนไพเราะ
ไก่
ห้องความรู้ของสกอล่า พี่โจเปิดประตูนับ1 ถึง 10นับ ขอไข่ถึงซอโซ่ เจอแล้ว
1
1
2
2
3
3
4
4
5
5 6
7
7
8
8
9
9
10
10พี่โจหากอไก่ไม่เจอ
เฮ้ย
นี่ โอ้
มันหายไปไหนตัวหนึ่งนะ
หายไปตัวหนึ่งตัวกอไก่หายไปหมด
ทั้งหมดในกล่องนี้น่าจะต้องมี11 ตัวนี่นา
กอไก่อันนี้ไม่มี นายาลวิสเขาก็วันนี้ว่าสับย
มันหายไปไหนนะเนี่ย
โป๊บกระต่ายเป็น BM ไลล่าเต่าเป็นไอเวฟ โป๊บกับไลล่าไม่รู้อะไรกระต่ายกับเต่าเบบีร้องเดี๋ยวบาร์บี้ด่าเต่าหางยาวเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
มันจะอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่านะ โอ้โห
เจอแล้ว
นี่มันไข่อะไรกันเนี่ย
นี่มันไข่ใหญ่โตจัง
ใหญ่โตจังเลย
ขอไข่ บีบีตื่นนอน อุ๊ยตกใจแทบแย่แล้วล่ะบีบีตื่นนอนในตัวไข่แม้บีบีเหมือนอาตอนเปียกนายแข็งโก้ไปแล้ว
ว้าว เช้าแล้ว แหม หลับสบายจริงๆเลย
แม้หลับสบายจริงๆบีบีไอแข็งโก้
เธอคงคือโจละสินะ
เพราะตัวเป็นพี่โจกันสินะ
ไม่ต้อง โจฉันคือบีบีที่ลุงเธอน่ะส่งมาให้จากอเมริกา
บีบีไอแข็งโก้บีบีอืด
กล่องนี้ใช่ไหมใช่ ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนะ
หากล่อง หาหีบ
ฉัน
หาให้เจอ
มันพลาดไปแล้วอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะเอามาคืนตัวเองนะ
กอไก่ปรากฏกันขึ้นมา บีบี อืด อืดตัว อืดตัว
นี่ใช่ไหมล่ะ
เจอแล้วกอไก่มาแล้ว
ดูเหมือนว่าเกือบจะใช่นะ
อินอินโยเยไม่ยอมตรวจฟัน
แต่รูปร่างมันไม่ใช่แบบนี้
อินแสนสวยหวนแสนไม่สวยพยัญชนะกอไก่ก็เอ๋ยกอไก่
กอไก่มันต้องหน้าตาแบบนี้ อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้เองเหรอ
แบบนี้เองอะ กอไก่เจอแล้ว
อ๋อ ใช่แล้วล่ะบีบี
ตัวอืดที่บีบีอืดหน้าไอแคนโก้
นี่แหละตัวกอไก่ กอไก่เป็นพยัญชนะไทยตัวแรกเลยนะบีบี ลองออกเสียงตามไปด้วยนะ
พยัญชนะตัวแรกชื่อกอไก่
กอไก่
กอไก่
กอ
กอไก่
ไก่ ดีมากเลยบีบี
เก่งมากบีบีไอแคนโก้
พยัญชนะตัวต่อไปก็คือ
พยัญชนะตัวต่อไป
ขอไข่
ขอไข่
ขอ ไข่
ขอไข่
ใช่ใช่ ตัวที่สามก็คือตัว
ใช่ใช่ ตัวที่สามก็คือ
ขอขวด
ขอขวด
นี่ละ ขอขวดเนี่ยนะ
ขอขวด
หน้าตาจะคล้ายๆขอไข่
หน้าตาคล้ายกับขอไข่หน้าเหมือนเปียบ
แต่ขอขวดจะมีหยักอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ย
ขอขวดหัวหยักเท่ากับขอไข่
ขอ ขวด ตัวต่อไปนะ
ตัวต่อไปนะ
นี่ตัวนี้
ตัวที่สี่
ตัวนี้ก็คือตัวคอควาย
ตัวนี้คอควาย
คอควายหน้าตาแบบนี้นะ
คอควาย หน้าเป็นแบบนี้
ลองออกเสียงดูสิ
ลองเขียนดูสิ
คอ
คอควาย
ควายใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วก็มาตัวนี้นี่
แล้วก็มาตัวนี้คอคน
ตัวคอคน ตัวคอคนก็จะคล้ายๆกับตัวคอควาย
ตัวคอคน คล้ายๆกับคอควายเปียบ
แต่ตัวคอคนน่ะ
คนหัวหยักเท่ากับคอควายหน้าเหมือนเปียบ
จะมีหยักอยู่ตรงนี้นี่
อยู่นี่นะจ๊ะ
คอคน
คอคนหัวหยักเท่ากับคอควาย
ตัวต่อไปก็คือตัวคอระฆัง
ตัวคอระฆัง
คอระฆัง
คอระฆัง
แล้วตัวนี้ก็คือตัวงองู
และตัวนี้คืององู
งองู ดีมากเลย
ดีมาก
แล้วตัวต่อไปนะ ตัวจอจาน
จอจาน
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 ตัวนี้ก็ตัวชอชิง
ตัวนี้ตัวที่เก้า
ชอชิง
ชอชิง
แล้วนี่ ตัวนี้ก็ชอช้าง
ตัวนี้ตัวชอช้าง
ชอช้าง เอาละ
เอาล่ะ
มาถึงพยัญชนะตัวสุดท้ายในกล่องนี้แล้วนะ
มาถึงพยัญชนะตัวสุดท้าย
ตัวนี้ก็คือตัว
ตัวนี้ซอโซ
ซอ
่
ซอโซ่จะคล้ายๆชอช้าง
ซอโซ่คล้ายๆกับชอช้างซอโซ่หัวหยักเท่ากับชอช้างเปียบ
แต่จะมีหยักอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ซอโซ่ โอ้โห
โอ้โห
เก่งมากเลยบีบี
แหมพี่จอโคตรเก่งเหมือนกูไหนบีบีเก่งเหมือนอาตอน
ออกเสียงได้ถูกต้องหมดเลย ไหน ลองมาทบทวนดูสิว่าบีบีจำตัวพยัญ